ปกติเนี่ยค่าไฟมันประมาณหมื่นกว่าเนาะตอนนี้มันก็เหลือประมาณ 4,000 5,000 ก็เห็นได้ชัดว่าลดนะคะ วาสนาวุฒิค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกแบบรับสร้างบ้านในนามของหจก.บ้านรักลำปาง solar roof เนี่ยค่ะคือคิดไว้นานเหมือนกันว่าอยากจะได้ในท้องถิ่นในบ้านเราเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยในช่วงเดียวกัน SCG ก็เข้ามาพอดีในความคิดเราเนี่ยการดูแลการบริการหลังการขายแล้วก็คุณภาพเนี่ยคิดว่าน่าจะต่างกันก็เลยตัดสินใจเอา SCG ที่นี่ของ SCG จริงๆก็คุณภาพเลยค่ะเพราะว่าการทำงานคุณภาพก็ดีกว่าบริษัท local เขาสามารถบอกได้ว่าเราติดไปกี่ปีเราจะได้ทุนที่เราลงไปมองเห็นจุดคุ้มทุนของเราก็เลยตัดสินใจก็เลยเอ๊ะจริงๆเราน่าจะติดตั้งนานแล้วนะเนี่ย
หลักๆเลยที่ตัดสินใจเลือก SCG ก็คือเรื่องการรับประกันนะครับ SCG เป็นบริษัทใหญ่ แล้วก็มีการรับประกันระยะยาว ชื่อกันหวังทำเกื้อนะครับ เป็น Sound Engineer ด้วยหน้าที่เป็น Sound Engineer เนี่ยพวกอุปกรณ์ที่ใช้เสียงเนี่ยมันต้องใช้เยอะ จะต้องมีส่วนของแอร์ที่ต้องใช้หลายห้องในเวลาเดียวกัน โดยเฉลี่ยก่อนหน้านี้ค่าไฟอยู่ประมาณสัก 6,000 ถึง 8,000 เลยตัดสินใจว่าอยากจะติดโซล่าเพื่อว่าผ่อนเบาภาระเรื่องค่าไฟช่วงกลางวัน รวมๆก็happy กับช่างที่ติดตั้งนะครับ ก็มีการอธิบายเรื่องการใช้แอป ดูว่าตัวโซล่าผลิตไฟได้เท่าไหร่ เพื่อคำนวณว่าเราสามารถเปิดไฟได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ SCG เป็น one stop service จัดการเรื่องเอกสารที่ต้องดีลกับภาครัฐทุกอย่าง ที่เห็นได้ชัดเลยลูกชายผมก็คือเวลากลับบ้านมาจะขอเปิดแอร์ก่อนเลย บอกว่าเปิดแอร์ได้เพราะว่ามีโซล่าอะไรเงี้ยครับเรียกว่ามั่นใจในการใช้ไฟมากขึ้นไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟ